ครับ สวัสดีครับ ก็วันนี้มารีวิววิธีการใช้ตัว mod Nemesis นะครับผม เพราะว่ามีน้องถามหลังไมค์มา หลายท่านพอสมควร ก็อันนี้เป็น standard ของมันนะครับ โรงงานอะไรไม่รู้จำไม่ได้ ก็วิธีใช้ง่ายๆนะครับ ข้างบน มันจะมีในเรื่องของ pin รับขั้วบวกอยู่ นะครับ แล้วก็ ในเรื่องของ tube นะครับ รีวิวไม่นานนะครับ ดึกแล้ว อันนี้นะครับแหวน ส่วนมากไม่ใช้ เรียกว่าไม่ใช้บาททิ้งมันไป อันนี้นะครับ เป็นในเรื่องของตัว ขั้วลบ มันไว้กดนะครับ คือการใช้งานเนี่ย หลักการใช้งานคือขั้วลบเนี่ย จะอยู่บนพลาสติกสีดำ พอกดลงไปเนี่ย ไอ้สีเงินตรงนี้จะมาโดนขั้วลบตรงนี้ นะครับ ง่ายๆ มันสามารถปรับขั้วได้ นี่ผมปรับให้สุดนะครับ คือหมุนสุดเลย นะครับ อันนี้คือแหวนล็อก อ่ะ มาดูตอนใส่ฐาน นะครับ เดี๋ยวดูสิ่งผิดพลาดของมันก่อน สมมุติเราหมุนสุดนะครับ เมื่อประกอบ มันจะไม่สุดครับ มันจะหมุนไม่ได้ละ เพราะมันติด วิธีทำทำยังไง คลายตรงนี้ออกครับ แล้วก็หมุนเข้าไป ตอนนี้ทุกอย่างปิดสนิทหมดแล้วนะครับ อย่าหมุนแรงจนเกินไป มันจะล็อก แล้วเอาไม่ออก ต้องใช้ช่องฟรีซ ใช้ยางในรถ แล้วแต่ ตรงนี้ก็หมุนนะครับ คือหมุนปรับให้ควบให้ยางสีดำเมื่อกี้มันชน โดยการใช้ถ่านศูนย์กลาง หมุนนะครับ ให้ตึงมือพอ อย่าแบบหมุนจนสุด เดี๋ยวจะหมุนเอาถ่านไม่ออก นะครับ ตึงมือละ แล้วก็จะงงว่าทำไมมันชิด เพราะผมไม่ได้ใส่อะตอม เดี๋ยวเรามาใส่อะตอม นะครับ ตอนนี้อะตอม ชนจนเกินไป หมุนไม่ได้ ต้องทำไง ปรับขั้วครับ เอาอันนี้ออก ตอนนี้ถ่านก็จะลงนะครับ ก็เอาขั้วลง หรือง่ายๆ เอาอะตอมหมุนลงไปเลย ตอนหมุนนะครับ อย่าหมุนจนสุด เพราะถ้ามันสนิทกันเกินไปมันจะหมุนไม่ออก จะเสียเลือดซะเปล่าเอาให้พอ นิดนึง แล้วก็หมุนขั้วขึ้นมารับมัน เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ก็ ไม่สุดนะครับ ยังมีรูบ้างนิดนึง ทีนี้ขั้วมันก็จะยื่นออกมา ไม่ต้องตกใจครับ เดี๋ยวเราใช้ปรับ ตรงตูด เอาหมุนออกก่อนเลย แล้วก็ใส่ อ่ะ ตอนนี้ ฐานยังไม่ชิดนะครับ เราหมุนให้ชิด เอาตึงมือพอ ไม่ต้องสุด ก็กดได้เลย ตรงนี้คือการล็อกนะครับในการวาง หมุนลงมา อย่าหมุนจนแรงนะครับ เอาแค่ให้มันล็อกพอ ให้มันกดไม่ได้แค่นั้น หรือ การปลดล็อกขึ้นไป ก็ไม่ใช่หมุนให้สุด เอาแค่มันรู้สึกว่ามันโดนข้างบนพอ ไม่งั้น มันจะล็อกติด แล้วก็เสียเลือดอีกเช่นเดียวกัน นะครับ ก็เรียบร้อย นะครับ คงไม่มีใครติดปัญหาแล้วเนาะ ตามนี้ครับผม สวัสดีครับ